ที่หนึ่งโมเทมาส่งนะครับ
เอาละครับเกมใน ประเภทประชาชนทั่วไปหรือว่าโอเพ่นชายนะครับ กำลังจะเริ่มอีกคู่แล้วฮะ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมไกรสรราชสีห์ในฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะครับ พบกับทีมมกช.ดีนะฮะทีมดี
มกชได้แต้ม0-1
เจ้าโกเสิร์ฟไปยังเปิดได้อยู่ครับมกช.เอาละฮะเตะลูกนี้ทัดบล็อกออกไป เป็นแต้มให้มกช.ชุดนี้ ชุดดีนะฮะชุดดี ส่วนไกรสรราชสีห์ก็จะมีหน้าขวาเป็นเจ้าจอบเจ้าหน้าซ้ายเป็นเจ้าแปะส่วนตำแหน่งแบ็คก็เป็นเจ้าโกนะฮะ
2-0
โอ้แต้มมกช.ขึ้นนำนะ2-0
ก็จะได้
เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม สวัสดีครับน้องต๊อกลองจิมกอยอาจารย์วีระบอกว่า FC แอดมินขอบคุณครับเดี๋ยวถ้าผมจะขอความอนุเคราะห์มาอะไรให้ด้วยนะครับ <laughs> ครับ
ไม่ใช่แล้วก็
เอาละครับมาที่หน้าซ้ายดูเจ้าแปะครับ ชงฉีกหนีบล็อกหัวมุมเสาแบบนี้ดูฮะเจ้าจอบ โอ้โหเตะแต่ละครั้ง เสียงดังฟังชัดนะครับสำหรับเจ้าจอบ ธีรวัฒน์ประกอบนี่แหละฮะ เจ้าโกเสิร์ฟไปที่ช่องขวา เนี่ยนะครับขวาแบ็คฮะเปิดไม่ได้ครับด้วยความรุนแรงของลูกเสิร์ฟสวัสดีน้องดิฟครับ
3 เท่า
แต้มตัวนี้อยู่ที่3เท่า เอาละครับหน้าขวาจะจอบเปิดมาด้านท้ายชงย้อนกลับไป จังหวะนี้จะจอบ สันไม่ข้ามฮะ มียิ้มเล็กน้อยเอามีบ่นเจ้าแปะเล็กน้อย เอาเพื่อนซี ชงอะไรให้อย่างนี้ สวัสดีพี่ชาติครับแต้มที่อยู่ที่3-4ไปที่ช่องซ้ายหน้าซ้ายเอาแล้วครับ สวมหัวหน่อยๆคัดบล็อก
ไม่ใช่แล้วก็
ล็อกแต้มให้มกช.
คือสนามจะว่าไปแล้วค่อนข้างแคบนะครับด้านหลังด้านท้ายทั้งสองฝั่งค่อนข้างแคบโอกาสที่จะตาม ก็ยากนะครับเพราะว่าถ้าลูกลอยมาไกลอย่างนี้แล้วตามไม่ทันถึงตามทันก็กำแพงครับ เอาแล้วฮะเจ้าโกเปิดจะแปะชง แล้วจะจอบแตะหยอดแบบนี้มกช.ยังเกี่ยวได้อยู่แล้วยังไงเอ่ยเตะคืนสิครับนี่ เอาแล้วฮะ ใจดีใช่ไหม อ้าวชงให้เตะแล้วไม่เตะหยอดโดนเก็บเกี่ยวสิครับสวัสดีคุณมงคล
3 6
แต้มตอนนี้อยู่ที่3-6ไกรสรราชสีห์ยังตามอยู่นะฮะเอาแล้วครับลูกเสิร์ฟเจ้าโกก็ทำงานเหมือนกันเสิร์ฟหายครับลูกนี้
6 4
แต้มตัวนี้อยู่ที่6-4มกช.จะได้เสิร์ฟ เอาแล้วครับมาหน้าซ้ายจะแปะดูฮะการเปิดการชงแบบนี้ไม่ต้องบล็อกแล้วครับชงช็อตๆ สุด ชิดชัยมือใหญ่สวัสดีครับบุญยฤทธิ์ สวัสดีน้องต้าเคียงหมูด้วยนะครับสวัสดีครับ
5 6
แต้มตัวนี้บีมาแล้วฮะ5-6ลูกเสิร์ฟทำงานไหมนี่แหละครับบรรทัดเน็ตแล้วเข้าช่องขวา เปิดไม่ได้แล้วฮะแต้มขยับขยื่นขึ้นมาที่6เท่า เอาว่าไป JR สู้ๆยัง JR ยังไม่เตะจ้า <laughs> JR ในรายการน่าจะอยู่สนาม2นะ เดี๋ยวหาโอกาสก่อนนะ เชียงใหม่ชัดเจนขอบคุณครับพี่ชาติอาราดาน้องเจี๊ยบอุติศสวัสดีครับ
6 7
แต้มตัวนี้อยู่ที่6-7ไปที่ช่องขวาเหมือนเคยโอ้โหเปิดไม่ได้ฮะ เสิร์ฟดีจริงๆครับสำหรับเจ้าโกสราวุธ กินเกตนะฮะ สวัสดี น้องพจน์ด้วยนะครับแล้วก็พี่แอล
10 เท่า
น้องแม็กเจ้าชายขั้นเทพกรวิทย์พงเพ็งบดิวท่านเลย6เท่าช่องขวาเจ้าจอเปิดจะแปะชงสวมหัวแบบนี้ยังไงเอ่ยโอ้โห
ไม่ใช่ว่าได้แต้ม
คุกคลิกคุกคลิกกันหน้าตะข่ายสุดท้ายแล้วกลายเป็นแต้มไกรสรราชสีห์
8 7
เสิร์ฟเนี่ยฮะโอ้ยด้วยความแรงของลูกครับ เสิร์ฟธรรมดาก็รับยากและทัดเน็ตแบบนี้ไม่ต้องได้เปิดกันแล้วฮะมกช.
7-9
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับมกช.สวัสดีครับน้องสายชน ซอลินไทย
10-7
แต้มตัวนี้ไกรสรราชสีห์ขึ้นนำที่10-7ช่องขวายังเปิดได้อยู่ครับมกช.เอาละฮะชงนิ่งแบบนี้เตะทัดบล็อก เอาละครับล็อกแต้มให้มกช.ได้เหมือนกัน
8-10
แต้มตัวนี้อยู่ที่8-10เอาละครับยังเปิดได้อยู่หัวเสาแบบนี้ดูฮะเจ้าจอบโอ้โหเตะ แบบทิ้งห้อยหัวเลยนะครับ ใครจะบล็อกแล้วครับ เจ้าจอบเตะขนาดนี้
11-8
11-8เคาะไปเบาๆนะครับมกช.เปิดแล้วก็ชงกันขึ้นมา เตะคืน
โอเคได้เจอ
สวัสดีครับน้องกองดำ
9-11
แต้มตอนนี้อยู่ที่9-11ยังตามอยู่นะครับมกช.เอานะฮะเสิร์ฟลูกนี้เข้าช่องขวา เปิดไม่ได้เหมือนกันครับเจ้าจอบกระแทกเข่าแล้วลูกมันไม่ขึ้นนะฮะ แต้มตัวนี้อยู่ที่11-10ช่องขวาสุดลูกนี้ เรียบร้อยครับ
10-12
แต้มอยู่ที่10-12ลูกนี้เสิร์ฟออกหลัง เป็นแต้มให้ไกรสอนครับ13-10
13-10
ซ้ายยังเปิดได้อยู่มกช.เตะห่างเตะไกลยังได้เตะคืนสิครับโอ้โหดูฮะ ดูความเหนียวแน่นครับสวัสดีทนายเอ็กซ์ด้วยนะครับแล้วก็ คุณวันชัยนะฮะ ดูฮะไกรสอนยังไม่ปิดเซตนะครับเหลืออีกแต้มเดียว เอาเปลี่ยนเจ้าปัญญาลงมาแทน เจ้าแมวป่าหรือว่าเจ้าจอบเอา <laughs> จะมาเตะปิดเซตใช่ไหมปัญญาสะอาดเอา ได้หรือไม่ เตะปิดได้แน่นอน ยังไง เอาแล้วครับโอ้จังหวะนี้เจ้าโก เปิดไม่ดีฮะ เอาเรามาดูกันว่าเจ้าปัญญาจะได้ เตะไหม <laughs> ถ้าเสิร์ฟหายก็จบครับเอายังไม่หาย เอาได้ล็อกแน่ คุณสยามบุญธรรม รัตนชัยฟาร์มไก่ชนสวัสดีนะครับ
12-14
12-14 ตัดหยอดหน้าซ้ายจะแปะงัดขึ้นมาแล้วชงให้เจ้าปัญญา เอาละฮะ เตะลูกแรกปิดเซตปิดแมตช์เป็นที่เรียบร้อย ลงมาทันการทันเวลาเหมือนกัน ระหว่างมกชในชุดสีเขียวฝั่งคุณปัญญาตอนนี้นะ กับไกรสรราชสีห์ฝั่งตรงข้าม
และสามารถได้แต้ม
เสียต้าคอมเมนต์มาว่าปัญญากระโดดไหวอยู่หรอครับ <laughs> ไหวไม่ไหวก็ดูเองแล้วกัน <laughs> ชอแชมป์คุณยุทธ
2-0
แต้มอยู่ที่2-0ไกรสรราชสีห์ขึ้นนำ โอ้ดูฮะ ทัดเน็ตแล้วลง หน้าซ้ายแบบนี้ดูครับ ใครจะรับได้ฮะลูกเสิร์ฟของเจ้าโกสราวุธกินเกต
0-3
แต้มตอนนี้มกชตามอยู่0-3จะไข่แตกเมื่อไหร่ตอนไหนยังไง เสิร์ฟลูกนี้ออกครับเป็นแต้มให้ไกรสรราชสีห์
4-3
ขึ้นนำ4-0เจ้าโกมาตีมาที่หน้าซ้ายชงห่างนิดนึงเนี่ยแหละครับ จังหวะที่ชงห่างเตะแล้วออกหลังเป็นแต้มของไกรสรสวัสดีพี่ติ่งครับ ดูฮะเจ้าแปะเปิดชงนิ่งๆปัญญา ลูกนี้เอาแล้วครับโอ้ไม่ตายนะฮะเป็นการแก้ไขได้ดีครับมกช.เชียงใหม่ อะไรนะฮะไอ้ต้าอยากเที่ยวเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
5-1
แต้มตัวนี้ที่5-1ช่องซ้ายเปิดลึกไปนิดนึงต้องชงเอง
เป็นทีมไม่ไทย เดี๋ยวเราถึงได้
แต่ว่าหน้าขวาของมกช.โดนตะข่ายนะครับ เป็นแต้มของไกรสอน สวัสดีคุณสุนทร
1-6
แต้มตอนนี้อยู่ที่1-6ครับ จังหวะนี้มกช.เสิร์ฟไม่ข้าม
7-1
โอ้โหดูครับลูกนี้เจ้าปัญญา เตะเต็มข้อเลยฮะ โอ้ไม่รู้ว่าโดนจุดสำคัญแบ็คหรือเปล่าครับ สวัสดีให้นัดบนบ้านด้วยครับ
1-8
แต้มค่อนข้างห่างนะฮะตามอยู่1-8ครับ เจ้าโกเปิดนิ่ง ชงแบบนี้แต่คราวนี้ติดบล็อกเขาแล้วครับเจ้าปัญญา เป็นแต้มของมกช.สวัสดีพี่ยอง FC ด้วยนะครับ
8-2
แต้มอยู่ที่8-2หน้าขวาเอาละฮะ แบ็คขอชงเองเรียบร้อยเหมือนกันครับ
3-8
ช่องซ้ายดูฮะเจ้าแปะ ดูครับโอ้โห เปิดขวาแล้วใช้หลังเท้าซ้ายชงฮะเจ้าปัญญาก็เตะไม่ให้เสียของเรียบร้อยครับ
9-2 1-9
ช่องขวาเจ้าปัญญายังเปิดได้อยู่เจ้าแปะดูฮะการชงแต่ละครั้งแล้วเตะไม่ให้เสียของอีกแล้วฮะ โอ้โหเตะศาสตร์ออกหลัง เป็นแต้มให้ไกรสอน แต้มตัวนี้นำห่างนะฮะ10-4เจ้าโกพยายามจะเคาะหน้าซ้ายแต่ว่าเบาไปนิดนึงครับไม่ข้ามนะฮะ สวัสดีคุณหนุ่มเฉลิมพลด้วยนะครับ
5-10
แต้มตัวนี้ตามมาที่5-10ครับมกช.ช่องซ้ายดูฮะเจ้าแปะ
พอ ได้แต้ม
ลูกนี้กรรมการบอกว่าออกครับเป็นแต้มของมกช.ดี
10-6
แต้มตอนนี้อยู่ที่10-6มาดูฮะเจ้าโก ไปทางไหนครับหน้าซ้ายเปิดไม่ดีชงเองเตะเอง
10-10
แต้มตอนนี้อยู่ที่7-10มกช.ดีไปที่หน้าขวาดูเจ้าปัญญาเปิดเจ้าแปะธง นิ่งๆแบบนี้เรียบร้อยครับ สวัสดีน้องแมนท่าโลงด้วยนะครับ
11-7
แต้มตัวนี้อยู่ที่11-7ไกรสรราชสีห์ยังขึ้นนำอยู่ ดูครับโอ้โหช่องขวาแล้วทัดเน็ต ลงต่อหน้าต่อตาครับเปิดยากครับ
7-12
แต้มอยู่ที่7-12มกช.จีบที่หน้าขวาเจ้าแปะไล่ชงฮะ ดูปัญญาครับ ก็เตะล็อกแต้มได้ดีสม่ำเสมอ เอา
13 10
สนาม2ก็มันเหลือเกิน แต้มตัวนี้อยู่ที่ 13-7 เสิร์ฟลูกนี้เปิดได้ไหมลูกนี้พยายามแก้ไขไม่ข้ามนะครับ เอาเซต2ไกรสรราชสีห์ขึ้นแท่นแล้วครับ โอ้โห 7-8 แมตช์พอยต์ฮะ
ได้คืน
แต้มอยู่ที่ 7-14 ดูจะแปะขึ้นเข่า ตีหัวเบาๆยังเกี่ยวได้อยู่ครับมกช.โอ้เตะคืนลูกนี้ยังล็อกแต้มได้อยู่ฮะตัวนี้น้องเกียรติไปรษณีย์ด้วยนะครับ
14-8
จะปิดด้วยลูกเสิร์ฟไหมดูฮะเจ้าโกสราวุธกินเกต พยายามจี้มาที่หน้าซ้ายแต่ว่าทัดเน็ตแล้วมันออกไปครับยังปิดไม่ได้ฮะ
9-4
แต้มตัวนี้อยู่ที่ 9-14 ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามเอาละผลการแข่งขันก็เป็นทีมไกรสรราชสีห์ ก็เอาชนะทีมมกช.ดี ไปด้วยสกอร์ 2-0 เซต